โอวาทของพระพุทธเจ้าสามอย่าง หนึ่ง เว้นจากทุจริตคือ ประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจ สอง ประกอบสุจริตคือ ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ สาม ทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจมีโลภโกรธหลงเป็นต้น ตัวอย่างข้อสอบ ข้อสอบถามว่า พระโอวาทของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกกันว่าหัวใจพระศาสนามีกี่ข้ออะไรบ้าง ตอบมีสามข้อคือ หนึ่ง เว้นจากทุจริตคือ ประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจ สอง ประกอบสุจริตคือ ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ สาม ทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจมีโลภโกรธหลงเป็นต้น ข้อสอบถามว่า เพราะเหตุไรหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนเรื่องการทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง ตอบ เพราะใจเป็นธรรมชาติสำคัญ ถ้าใจเศร้าหมองก็เป็นเหตุให้ทำชั่ว การทำชั่วมีผลเป็นความทุกข์ ถ้าใจผ่องแผ้วก็เป็นเหตุให้ทำดี การทำดีมีผลเป็นความสุข